สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูอีกเช่นเดิมนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูจุฬาภรณ์ป้อมมั่นมุงค่ะ วันนี้เราจะยังอยู่ที่หน่วยที่ 1 จำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 เรื่องที่ 4 นะคะจำนวน 7 และ 8 ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้าง ข้อ 1 เมื่อกำหนดสิ่งของหรือภาพที่มีจำนวน 7 และ 8 ให้ นักเรียนสามารถบอกจำนวนได้ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของจำนวน 7 และ 8 ได้ ข้อ 3 นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับ 7 และ 8 ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเรียนจำนวน 7 ก่อนนะคะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ หนังสือค่ะ นับ 1 นับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 2 3 4 5 6 7 หนังสือมีกี่เล่มคะ 7 เล่ม พูดพร้อมกันค่ะ หนังสือ 7 เล่ม หนังสือ 7 เล่มนะคะ ดูต่อเลยค่ะ จำนวน 7 นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้คือลูกอะไรคะ ชมพู่ถูกต้องค่ะ ชมพู่7ผล พูดตามคุณครูนะคะ ชมพู่7ผล ต่อเลยค่ะ จำนวน 7 1 2 3 4 5 6 7 อะไรคะ หมู7ตัว เก่งมากค่ะ พูดพร้อมกัน หมู7ตัวนะคะ ดูต่อ อันนี้คือสัตว์อะไรคะ ลิง ถูกต้องค่ะ นับนะคะว่ามีลิงกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 ลิง7ตัว พูดพร้อมกันค่ะ ลิง7ตัว ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือมือ ดูที่นิ้วนะคะ มือ เรามานับนิ้วมือกันนะคะ เริ่มที่ 1 2 3 4 5 6 7 นิ้วมือ 7 นิ้ว เก่งมากค่ะนักเรียนพูดพร้อมกันนะคะ นิ้วมือ 7 นิ้ว ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะ เลข 7 จะเขียนยังไง อันนี้คือเลขฮินดูอาราบิก ดูนะคะ เริ่มยังไง ดูตาม ที่เลข 1 นะคะ ขีดจากข้างบนก่อน ขีดมา 1 แล้วก็ 2 นะคะ ดูอีกรอบนะคะ 1 2 อันนี้คือเลขฮินดูอาราบิก 7 นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเลขไทย เลขไทย เลข 7 เขียนยังไง เริ่มจากขอดหัวก่อนนะคะ ขีดขึ้น คล้ายๆกับเลขอะไรคะ นึกออกไหม คล้ายๆกับเลข 3 แต่ว่าเลข 7 จะมีหางขีดขึ้นนะคะอีกรอบนึง เด็กๆเขียนในอากาศได้นะคะ หรือเขียนเอานิ้วเขียนบนโต๊ะได้ ขอดหัวพร้อมกันค่ะ 1 2 ขีดขึ้น แล้วก็หยัก แล้วก็ขีดลงค่ะ ขั้นที่ 3 ขีดหางขึ้นค่ะ อันนี้คือเลข 7 ไทยนะคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูตัวหนังสือ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ จอ จอ เอ ดอ 7 จอ เอ ดอ 7 เก่งมากค่ะ เอาอีกสักรอบนะคะ จอ เอ ดอ 7 เก่งมาก ทีนี้มาดู อันนี้คืออะไรคะ หลายคลิปแล้ว ตอบคุณครูสิคะ เก่งมากค่ะ กรอบ 10 กรอบ 10 มีกี่ช่องคะ 10 ช่อง ถูกต้อง ทีนี้มาดูกรอบ 10 เลข 7 ก็ต้องระบายกลมๆ สีเหลืองๆเนี่ย ระบายสีไป 7 ช่อง 1 แล้วนะคะ นับพร้อมกัน 2 3 4 5 6 และ 7 อันนี้คือเลข 7 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นจำนวน 8 กันเลยนะคะ ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้คือรูปอะไร มะเขือเทศถูกต้องค่ะ มะเขือเทศ8ผล พูดตามคุณครูนะคะ มะเขือเทศ8ผล ยังนับต่อนะคะ ยังมา อะไรคะ แตงโม 1 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากค่ะ แตงโม8ชิ้นพูดตามคุณครูนะคะ แตงโม8ชิ้น ต่อไปค่ะ มานับด้วยกันอีกนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆว่า รูปสัตว์นี้คือรูปอะไรคะ ม้าน้ำ เก่งมากค่ะ ม้าน้ำมีกี่ตัวคะ ม้าน้ำ8ตัว พูดตามคุณครูนะคะ ม้าน้ำ8ตัว มาดูต่อค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปเสือ8ตัวพูดตามค่ะ เสือ8ตัว เก่งมากนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อนะคะ อันนี้คือมือหนึ่งข้าง มือข้างที่สอง มานับจำนวนนิ้วกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีนิ้วทั้งหมด8นิ้วค่ะ มีนิ้วมือ8นิ้ว พูดตามคุณครูนะคะ นิ้วมือ8นิ้ว เด็กๆลองยกนิ้วขึ้นมาสิคะ8นิ้วทำยังไง เก่งมากค่ะ ต่อไปเลย มาดูการเขียนเลข8นะคะ เลขฮินดูอาราบิกเขียนยังไง เลข8ดูนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ 1โค้งมานะคะ ดูดีๆ 2 แล้วก็วนมา เป็นเลข8นะคะ ดูอีกรอบนึงนะคะ ลองทำตามคุณครูนะคะ ยกนิ้วขึ้นมาแล้วว่าเขียนในอากาศได้เลย 1โค้งค่ะ 2 เก่งมากค่ะ หรือใครจะหยิบดินสอขึ้นมาเขียนในสมุดได้เลยนะคะ หาขึ้นมาทำได้เลยจะได้เก่งๆนะคะ ต่อไป ตัวเลขไทยค่ะ มาดูไทยเลข8นะคะ เขียนง่ายๆ ขอดหัวกันค่ะ 1 ยักขึ้น 2 3 ตวัดหางขึ้นนะคะ อีกรอบหนึ่ง 1 2 3 หางขึ้นนี่คือเลขไทยนะคะ ต่อไปตัวหนังสือคำว่า8เขียนง่ายๆมาดูกันปอแอดอ8สะกดตามครูนะคะ ปอแอดอ8เลข8นะคะ ต่อไปมาดูกรอบ10กันนะคะ กรอบ10เลข8เราก็จะระบายสีไป8ช่องอ่านนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8ค่ะ ต่อไป เราจะมาทบทวนนะคะ จะจบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ทบทวนอีกนิดนึง ต่อไปค่ะเลขฮินดูอาราบิกอยู่ข้อไหนคะกอไก่ขอไข่ขอควาย เด็กๆตอบครูสิคะข้อไหน กอไก่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะตัวเลขไทย คอควายถูกต้องค่ะ และตัวหนังสือคือขอไข่จอเอดอ7ต่อไปค่ะมาทบทวนเลข8กันนะคะ เลขฮินดูอาราบิกอยู่ข้อไหนคะกขค ฮินดูอาราบิกข้อขอไข่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลขไทยล่ะคะ คอควาย และสุดท้ายตัวหนังสือเลข8ปอแอดอ8ค่ะ จะจบแล้วค่ะมาทบทวนอีกนิดนึง อันนี้ผีเสื้อในผีเสื้อนี้มีเลขอะไรอยู่เอ่ย เลข7นะคะดูเลข7 7จอเอดอ7ภาษาอังกฤษ7ว่าอะไร seven S E V E N seven พูดตามค่ะ S E V E N seven แปลว่า7นะคะ ต่อไปค่ะผีเสื้อสีเหลืองมีเลข8 8ปอแอดอ8ภาษาอังกฤษล่ะคะ E I G H T X 8 8 แปลว่า8 E I G H T X 8เอาละค่ะ ตอนที่ 4 นี้ ก็ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนที่ 5 ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ